ว่าอุ๊ยโอ้ยได้แล้วทุกคน ฮะ อยู่ดีๆก็ขึ้นว่า โซเอาอะ ขณะนี้เวลา แปดโมงสี่สิบห้านะ อีกสิบห้านาที ตื่นเต้นอะ คือ Hope on the Stage เปิดให้ซื้อบัตร concert นะคะ พร้อมกันทั่วเอเชียเลย ก็คือ <coughs> ตอนนี้ต้องแยกใช้สอง Account เพื่อรับบัตรคิวนะ อันนี้ Account หนึ่ง อันนี้ก็อีก Account หนึ่ง จะเป็นบ้าทุกคน คือ เอ่อ ใน BTS อะ J-Hope ก็คือเป็นเมนเรา เมนเราเลย อืม แต่เราก็จะคีปแบบชูก้า J-Hope เป็น ไม่เชิงว่าเป็นคู่ชิปนะ แต่เราชอบใน relationship ของพวกเขา อืม ในเรื่องการทำงานแล้วก็เคมีที่เข้ากันอะไรเงี้ย เราก็เลยจะค่อนข้างอินกับ แรปไลน์ เราชอบในดนตรีที่เขาทำมากๆ แล้วก็ชอบความใส่ story ต่างๆของชีวิตตัวเองลงไปในเนื้อเพลงอะไรเงี้ย เออ แต่ แต่ แต่รอบเนี้ยคือเครียดจริงเลย เพราะว่ามัน เขาเป็นเมนเราอะ เออ เลยแบบ กลัวไม่ได้บัตรมากๆเลยอะ แต่คือก็อยากจะบอกว่า อืม ความกังวลเนี้ยก็ถูกลบเลือนไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ แบบถูกหักลบไปนะ เพราะว่าจ้างกด อืม ไปจ้างกดมา แต่ก็เป็นการจ้างกดที่แบบว่า มัน มันก็ลุ้นอะว่าจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดว่าแบบมันได้แน่นอนอะไรเงี้ย อืม ก็เลยจริงก็แอบกังวล แต่ก็กังวลไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะนะ ก็เลยทำการกดเองด้วยหนึ่ง แล้วก็จ้างกดด้วยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกดได้ไหม นับถอยหลังอีก สิบเอ็ด นาทีนะคะ อีกเจ็ดนาทีทุกคน เครียด อยากได้บัตรอะ โอ้ยเครียดอะทุกคน อยากได้บัตร แล้วคือ Live Nation มันก็บ้านะ แบบว่าให้กดแบบพร้อมกันทั่วเอเชีย สิงคโปร์สองวัน จาการ์ตาสองวัน แบงคอกสองวัน เอ้ย ก็ไม่ได้ทั่วนี่นะ เพราะมันเห็นว่ามันมีไต้หวันฟิลิปปินส์ แล้วก็อะไรอีกที่หนึ่ง ไม่มั่นใจ แต่ว่านั่นแหละ ความแบบกดพร้อมกันแล้วมันก็ต้องแบบ ใครจะแยกร่างได้วะ เฮ้ย ลืมเลยอะ คน จะต้องไปเอาเลข membership ก่อน อันเนี้ยสำคัญเลย ทำใจโล่งๆ ขณะนี้นะคะ เวลาอีกหนึ่งนาที ตอนนี้ต้องปิดการสื่อสารของเพื่อนทุกคน แบบอย่าให้ใครมารบกวนสมาธินะ เพราะคนกดจะเป็นบ้าแล้ว สามสิบวิ ยี่สิบวิทุกคน ว้าย ตื่นเต้น แล้วคือแบบเสร็จจากนี้ก็คือต้องออกไปเที่ยว เดินแล้วทุกคน น้องเดินแล้ว ขึ้นคิวได้ยัง ขึ้นคิวได้ยัง ตั้งแต่มีการกดแบบ เอิ่ม ใช้บอทนะ เอาจริงเราไม่เคยหวังเลยว่าจะได้บัตรดีๆกับเขาอะ คือทุกครั้งก็ต้องซื้ออัพต้องจ้างตลอด ในยุคสมัยที่เราสามารถกดได้เองมันหมดไปแบบ อย่างไม่น่าเชื่อ โอ้โห คิวคุณพี่ แต่ถือว่าโอเคอยู่นะ คิวหมื่น คิวอันนี้หนึ่งหมื่นสามร้อยคิวอันนี้สี่หมื่น เนี่ยทุกคนการมีสอง device เอ่อสอง account มันดีตรงนี้แหละ คือมีกี่อีเมล มีกี่โทรศัพท์ สมัครให้หมดแล้วก็ เอ่อ เอาของพ่อของ แม่ของพี่ของป้าน้าอานะคะ เอามาให้หมดเพื่อที่ จะได้เอาเป็นเอ่อ account ทางเลือกนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรา เอ่อ มีโอกาสมากขึ้นนะคะ น้องเดินแบบเดินแล้วอ่ะ เออ นี่ เดินแล้ว ตอนนี้ สิบโมงสองนาทีนะคะ เดินไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ หวังว่า จะได้ คือครั้งก่อนก็เหมือนกันทุกคน คือนี่เคยคุยกับเพื่อนใช่ไหมว่าการกดบัตรแต่ละรอบอะไม่ได้ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ยี่ห้อไหนเลยเว้ย เพราะว่า น้อง ตัวเนี้ย เออน้องคือโทรศัพท์หัวเว่ยนะคะ พี ยี่สิบ Pro ที่ใช้มาตั้งแต่สมัย เอ่อ ทำงาน ปีช่วงสองปีหลังจากจบใหม่ๆ น้องเป็นโทรศัพท์ที่เก่าแล้วนะ แต่ว่า ทุกครั้งที่ใช้กดบัตรคอนน่ะ เราได้มักจะได้บัตรคอนจากน้องตลอดเลยเว้ย คือ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ มันเหมือนกับว่า อืม มันอาจจะไม่ เขาเรียกว่าไง ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเยอะ คือพอมันเก่าแล้วเนาะ เราก็ลบแอป ลบอะไรที่แบบเราไม่ได้ใช้แล้วออกจากเครื่อง อืม การใช้งานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะ ใช้เป็นโทรศัพท์สำรองจริงๆ เช่นแบบ เอ่อ เวลาไปเที่ยวที่ไหนต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย เราก็จะซื้อซิมใช่ปะ เอาใส่ในเครื่องนี้ แล้วก็ใช้เครื่องเนี้ยในการปล่อยแชร์ Wi-Fi ทำให้เครื่องหลักของเราไม่ต้องใช้ Data จาก เอ่อ เซลลูลาร์ เออ ก็คือเหมือนกับพอมันใช้ Wi-Fi ใช่ปะ มันก็ทำให้แบตเตอรี่เครื่องเนี่ยประหยัดขึ้น อืม ข้อดีของการมีโทรศัพท์สองเครื่องมันดีตรงที่ว่า มันสามารถเป็น พลังงานให้กับอีกเครื่องนึงได้ เออ ถามว่าน้องเก่าชนิดที่ว่ามันใช้งานไม่ได้ไหม มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันยัง มันยังคงใช้งานได้ปกติ แต่แค่ว่าเรารู้สึกว่า ในยุคสมัยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนาะ เอ่อ โทรศัพท์รุ่นเก่าๆ มันก็จะไม่ค่อยทันชาวบ้าน แล้วก็ช้านะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีสองเครื่อง ซึ่งกว่าจะมีเครื่องที่สองเนี่ยก็ เอ่อ ใช้เวลาเกือบ ห้าหก ปีนะคะ ที่ในการเปลี่ยนผ่านในการแบบ เออ อดทนที่จะไม่ซื้อรุ่นใหม่อะไรเงี้ย อืม ทุก คนมันไปนี่แล้ว ส่วนน้องสี่หมื่นนะคะ น้องสี่หมื่นก็ยังเดินตอกตอกอยู่ แต่ว่าน่าจะเอ่ออันนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่น้องหนึ่งหมื่นเนี่ย น้องหนึ่งหมื่น น้องหนึ่งหมื่นยังไม่ได้ไปก๊อปเอ่อเลข membership เลยอะทุกคน โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น นี่ว่ามีหวังมากเลยอะ เพราะว่าเราจะไม่กดบัตรนั่ง เออ ทุกคนน้องไปสุดแล้ว น้องไปสุดแล้ว มาดูกัน มือเย็นหมดแล้วว่าตอนนี้ โอ้ย reload เข้าหน้าเว็บแล้วทุกคน โอ้ my gosh เราเจอสีชมพูอะ แต่ว่ามันกดไม่ได้อะ คือขึ้นโซเอารัวๆ คือมันมีคนกดเข้าไปแหละ คือมันไม่ทันชาวบ้านจริงๆ อันนี้แหละที่ลุ้น เพราะว่ามันเคย error จังหวะที่ต้องรอแบบเนี้ยบ่อยมาก จนเราแบบเอือมอะ เออ แบบไม่เอาละ ไม่กดแล้วอะไรเงี้ยนี่ ของแท้เลยทุกคน ของแท้เลย จะได้ไหม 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 เนี่ย ถ้าหมุนนานๆแบบเนี้ย โอกาสที่จะแบบ มิส เยอะมากเลย คือมันเหมือนแบบ คนใช้งานเยอะอะ เออ ถ้าหมุนนานๆแบบเนี้ย คือไม่หวังเลยเลย เออ เนี่ย เห็นไหม การกดบัตรคอนมันยากเย็นนะ ยิ่งถ้าต้องสู้รบปรบมือกับบอทแล้วแล้วก็ มันสุดๆไปเลยอะทุกคน บัตรยืนก็ให้กันไม่ได้หรอ ส่วนน้องสี่หมื่นนะคะ น้องสี่หมื่นยังเดินอยู่แต่ว่าครึ่งทางละ แต่น้องหนึ่งหมื่นเนี่ย ได้คิวดีนะ แต่ว่ายังไม่ถึงไหนเลย แถมยังรู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยว error อีกละ คือกดบัตรคอนที่สิงคโปร์เราเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายรอบมาก จนเรารู้สึกว่า อุ๊ย โอ๊ย ได้แล้วทุกคน จบทุกคน จบ จบแล้ว ตอนนี้เราได้บัตรหนึ่งใบแล้วนะ หนึ่งใบแล้วของวันที่ยี่สิบเจ็ด เราอยากได้ของวันที่ยี่สิบหกด้วย แต่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอะ ถ้าเกิดจะยืนสองวันเลยมัน มันลำบากมากเลยนะ คือถ้าเป็นหลุมที่แบบ วี วี ไอ พี อยู่ข้างหน้าคนไม่แน่นอะไรเงี้ย เราโอเค แต่ว่า โอเค เมื่อกี้เราได้หลุม เพน ซี เออ หนึ่งที่ของวันอาทิตย์ เราว่าเราโอเคละ แล้วก็ต่อไปเราจะมาดูวันที่ยี่สิบหก หลุมวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกขอนั่งได้ไหมอะ ให้ ให้ ให้กัน ให้ ให้ที่นั่งกันได้ไหมอะ ตอนนี้เพลงแบบไอ้นี่อยู่ในหัวทุกคนจะบ้า เอ่อ ลินคินพาร์ค เอ่อ อะไรวะ แป๊บนึงนะทุกคนแยกประสาทไม่ออก Emptiness Machine เออ จะบ้าค่ะ ได้แล้วทุกคน โอเค จบ วี ไอ พี Package อะ พูดเลย ไม่ทัน ไม่เคยทันชาวบ้านเขา เคยได้รอบหนึ่งอะคิวหลักพัน แบบเคยเข้าถึง วี ไอ พี Package นะ แต่พอถึงหน้าจ่ายเงินอะ Error เด้งออก <laughs> แล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ มัน ตอนที่ move มาใช้ iOS ใหม่ๆเนาะ แล้วเราไม่ เราไม่รู้ถึงระบบที่เป็น ที่มันเป็นเหมือนเป็นการบล็อกการจ่ายเงินในหน้า Safari อะ เออ เราไม่มั่นใจว่าเรียกว่าอะไร แต่คืออันนั้นอะแย่มากทุกคน ได้ไหม <gasps> ทำไมมันเด้งมาหน้าคิวอะ เฮ้ย ทุกคนแย่มาก แย่มาก ระบบมันแย่มากจริงๆ มันเด้งมาหน้าคิว Oh my gosh คือมัน มันบั๊กมันอะไรสักอย่างเลย มันทำให้ โอเค ไม่เป็นไร เราจะจ่ายเงินก็ได้ เอาตามบัตรที่เราได้เนี่ยแหละ อืม อ๋อ เรารู้แล้วทุกคน มันคือระบบบล็อกแน่เลยอะ ฟีลว่าคุณซื้อ คุณเป็น membership ซื้อได้แค่สองใบอะ ทุกคน ทุกคน อยากจะกรี๊ดมันออกมา กรี๊ดมันออกมา เราจะไปเบิร์นกันนะคะ อึ้ง ช็อก ตอนเนี้ย ทุกอย่างแบบ แล้วมันบัตรหลุมอะทุกคน ตายได้เลยนะบัตรหลุมอะ ต้องใส่รองเท้าที่สูงที่สุด ในการลงไปยืน เราได้ ยี่สิบหก เพนซี ยี่สิบเจ็ด เพนดี